ช่วงคุยสบายได้ประเด็น เน้นเรื่องเด่นประเด็นดัง เวทีคนตรัง FM 91.25 MHz
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะในช่วงของคุยสบายได้ประเด็นค่ะ ดิฉันยอยศพรอัครไกรศรีรับหน้าที่ดำเนินรายการในช่วงนี้นะคะ คุณผู้ฟังคะวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของนโยบายกระทรวงพลังงาน นโยบายจังหวัดตรังในการขับเคลื่อน พลังงานเพื่อเศรษฐกิจฐานรากในชุมชนและก็เรื่องอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับพลังงาน กับท่านหัวหน้าธนาศักดิ์สะทองพลังงานจังหวัดตรังสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณยอยศพร สวัสดีผู้ฟังทางบ้านครับ ทีนี้มาประเด็น <laughs> ประเด็นฮอตเมื่อสักครู่ที่ท่านผู้ดำเนินรายการได้ถามมาเรื่องของราคาน้ำมันนะครับ เห็นแล้วณปัจจุบันทุกวันนี้นะครับ ทุกคนตื่นเช้ามาก็เป็นสิ่งที่กังวลว่าเอ๊ะวันนี้ราคาน้ำมันจะไปถึงไหน
ตามแล้วว่าเฮ้ยพรุ่งนี้จะขึ้นอีกหรือเปล่า <chuckles> ค่ะ
จะขึ้นอีกหรือเปล่า นะครับ เรื่องของราคาน้ำมันเราน่าจะ ทุกคน เข้าใจสถานการณ์นะครับ ว่าตอนนี้มันเกิดมาจากเรื่องของภาวะวิกฤต
ค่ะ
และไม่ใช่เฉพาะของประเทศไทย ไม่ใช่เฉพาะ ทวีปเอเชีย กลุ่มทวีปเอเชียอาเซียนอะไรไม่ใช่ฮะมันทั่วโลก มันเกิดมาจากภาวะสงคราม อันนี้ก็เป็นที่ทุกคนเป็นที่ทราบกัน
ค่ะ
ภาวะสงครามแล้วกลุ่มที่เกิดสงครามเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่มีบทบาทในเรื่องของด้านพลังงาน ด้านน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็มันก็ส่งผลกระทบ นะครับ ทีนี้มาลองพิจารณาว่า เอ๊ะ ทำไมเราควบคุมไม่ได้
นั่นสิคะ
ราคา มันเขาทะเลาะกันเขาไปสงครามกัน มันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับเราบางคนอาจจะ
บางคนอาจจะคิดแบบนั้น
มีแนวคิด อย่างนั้นนะครับ ทีนี้ลองมาดูว่าไอ้ตัวราคาน้ำมันเนี่ย มัน กำหนดไว้ ใครเป็นผู้กำหนดแล้วทำไมต้อง มี หลายอย่างนะครับเขาบอกว่าโครงสร้างของราคาน้ำมันเนี่ยของประเทศไทยนะครับ มันจะมีองค์ประกอบอยู่ 6-7 องค์ประกอบนะครับ
ค่ะ
อันแรกเลยนะครับ ราคา น้ำมันเนี่ย ตัวหลักๆเลยนะครับ ก็คือราคาหน้าโรงกลั่น
ค่ะ
คือราคาน้ำมันดิบ
อืม
นะครับ หรือราคาเนื้อน้ำมัน นะครับ เป็นราคาน้ำมันสำเร็จรูปที่ยังไม่ได้รวมภาษีนะครับ เรื่องของกองทุนเรื่องของค่าการตลาดนะครับ แบ่งเป็น2ส่วนก็คือราคาต้นทุนน้ำมันดิบ
ค่ะ
กับราคาค่าการกลั่น
อืม
เป็นราคาณโรงกลั่นนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ฮะที่เป็นตัวกำหนดราคาขึ้นลงของราคาขายปลีก
อืมคือถ้าเกิดว่าราคาต้นทุนตรงเนี้ยมันสูงราคาขายปลีกก็จะสูงตาม
ครับ ก็ต้องสูงตาม
ถ้ามันลดราคาขายปลีกก็จะลดลง
ก็จะลดตาม
อืมค่ะ
นะครับ เพราะว่ามันจะอยู่ในสัดส่วนประมาณ 50-60% ของราคาน้ำมัน
ทั้งหมดเลย
ในทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นราคาน้ำมันดิบกับค่าการกลั่นนะครับ
นี่คือโครงสร้างราคาน้ำมันสำเร็จรูปในประเทศไทยอันดับแรกคือราคาหน้าโรงกลั่นกับราคาเนื้อหรือว่าราคาเนื้อน้ำมัน
ครับ
ข้อ2ล่ะคะ
สองคือภาษีครับ
<chuckles> ค่ะ
ภาษีตัวแรกเลยนะครับ
สรรพสามิตใช่ไหมคะค่ะ
สรรพสามิตครับ คำว่าตัวแรกแสดงว่ามีหลายตัว
มันแสดงว่ามีหลายตัวใช่อันนี้อันดับแรกเลยภาษีสรรพสามิต
หลายตัว ครับ สรรพสามิตครับ
ดิฉันนึกออก <chuckles>
ครับ คือมันเป็นภาษีที่จัดเก็บ สินค้าที่มีผลกระทบต่อสังคม
ค่ะ
สามารถใช้เป็นเครื่องมือในการจำกัดการใช้ของสินค้าเหล่านั้นถ้าไม่จำกัดก็ใช้กันอย่าง
อืม ใช้กันฟุ่มเฟือยอาค่ะ
ฟุ่มเฟือยใช่ไหมครับเพราะว่ามันมีจำกัดนะครับ
ค่ะ
อย่าว่าแต่น้ำมันเลยครับเครื่องใช้ไฟฟ้า
ค่ะ
แอร์ทุกอย่างนะฮะจะบวกภาษีสรรพสามิตหมดเลยนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
อันนี้ก็คือเพื่อจำกัดการใช้นะครับ
อาค่ะ
เป็นการจัดหารายได้ให้แก่ภาครัฐด้วยนะครับ ซึ่งเงินส่วนหนึ่งก็นำมาใช้เพื่อประโยชน์สังคม
ค่ะ
นะครับอันนั้นส่วนหนึ่ง
นะคะนี่คือองค์ประกอบที่2
ครับ ตัว
ภาษีหลังจากสรรพสามิตล่ะคะหัวหน้า <chuckles>
เขาใช้คำว่าภาษีมหาดไทย
ภาษีมหาดไทยท้องถิ่นเหรอคะ
คือภาษีที่เก็บให้ท้องถิ่น
ที่ท้องถิ่นเก็บ
ใช่ครับ
อืมค่ะ
ภาษีสรรพสามิตที่จัดเก็บเพิ่มเติมตามมาตรา 4 ของพรบ จัดสรรเงิน ภาษีสรรพสามิต 2527 และส่งมอบให้กระทรวงมหาดไทยนะครับ
ค่ะ อืม
ก็คือจะลงไปที่สู่ท้องถิ่น
ค่ะ
ก็ประมาณอัตรา10%ของภาษีสรรพสามิตของน้ำมันเชื้อเพลิงแต่ละประเภท
10%ของภาษีสรรพสามิตของน้ำมันเชื้อเพลิงแต่ละประเภทด้วยนี่คือภาษีตัวที่2 นอกจากสรรพสามิตแล้วก็ยังมีภาษีมหาดไทยหรือว่าภาษีท้องถิ่น
ใช่ครับ ครับ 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 ครับ
ทีนี้นอกเหนือจากนี้องค์ประกอบอื่นล่ะคะ
ส่วนที่4นะครับ เป็นเงินที่เรียกเก็บเข้า กองทุน หรือเป็นเงินอุดหนุนนะครับ จากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงโดยกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงจัดเก็บ จัดตั้งขึ้นตามคำสั่งนายกนะครับเรื่องการกำหนดมาตรการเพื่อแก้ไขและป้องกันภาวะขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ
อืมค่ะต้องการ
ก็เป็นเงินที่เรียกเก็บ
เรียกเก็บอันนี้ทุกคนได้ยินเลยเพราะว่าบางทีรัฐบาลก็ใช้กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเอามาอุดหนุน
ใช่ครับ
ราคาน้ำมันอยู่ด้ว่ย
ส วนนี้ไม่ใช่เก็บอย่างเดียวในบางโอกาสก็อุดหนุนด้วยก็คือเป็นค่าติดลบก็คือเอาเงินกองทุนมา
ค่ะ เอามาอุดหนุนด้วย เป็นลักษณะการรักษาเสถียรภาพราคาน้ำมัน
เสถียรภาพ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ นะคะนอกจากนี้นอกจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงยังมีอีกกองทุน
กองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานที่พูดถึงให้หน่วยงานขอนี่แหละครับ
<chuckles> ค่ะที่หัวหน้าพูดถึงอยู่เมื่อกี้ ค่ะค่ะ
ถ้าท่านอยากได้เงินส่วนค่าน้ำมันกลับมาท่านก็ต้องมาทำโครงการขอเงินจากกองทุนเพื่อส่งเสริมอนุรักษ์พลังงาน
อืมค่ะ
เพราะว่าโครงสร้างราคาน้ำมันส่วนหนึ่งเก็บเงินค่าน้ำมันเข้ากองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานตัวนี้
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็
ก็
องค์ประกอบต่อไปเลยค่ะหัวหน้า
เป็นภาษีมูลค่าเพิ่มของราคาขายส่ง
อ๋อ VAT 7%
แวต 7% นะครับ
โอเคแล้วจากนั้นเป็นเรื่องของอะไรอีกคะ
ค่าการตลาดครับ
ค่าการตลาดคือ
ค่าการตลาด มันเป็นผลตอบแทน สำหรับผู้ค้าน้ำมันตามมาตรา 7 หรือผู้ค้ารายใหญ่นะครับ
อืม
ได้รับการที่ได้รับจากการทำธุรกิจค้าปลีกน้ำมันเชื้อเพลิงทั้งระบบนะครับ รวมถึงผลตอบแทนของการลงทุนการก่อสร้างคลังน้ำมันนะครับ
อืม
ระบบขนส่ง
อ๋อ
สถานีบริการน้ำมัน
หมายถึงค่าใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจของเขา
ใน การดำเนินธุรกิจการส่งเสริมการขายค่าใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจทุกอย่าง
อืม ทุกอย่างเลย โอ้เป็นค่าการตลาด
ร วมถึงค่าบุคลากร
ค่าจ้างอะไรพวกนี้อืมค่ะ
นะครับค่าจ้าง ค่าการตลาดจึงไม่ใช่กำไรของผู้ประกอบการ
แต่เป็นต้นทุน
อย่างเดียว ครับ
เป็นต้นทุนเขาด้วยเป็นค่าใช้จ่าย
ใช่เป็นต้นทุนเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจนะครับ
ค่ะ
คือคนมองว่าเป็นกำไรของผู้ประกอบการอย่างเดียวไม่ใช่
ไม่ใช่มันรวมต้นทุนเขาทั้งหมดด้วย
ทั้งหมดด้วย
อืมค่ะ
รวมถึงการจ้างงานในพื้นที่ในสถานีบริการ
ค่ะ อืม
นะครับก็ ส่งผลกลับมาถึงชุมชนถึงผู้พี่น้องประชาชนอีกเหมือนกัน
องค์ประกอบสุดท้าย
ครับ ก็เป็นภาษีอีกเหมือนกันครับภาษีแวตของค่าการตลาด
ค่ะ ค่ะ
ค่าการตลาดเมื่อสักครู่เนี่ยก็ยังมี
มันมี VAT 7% มาแล้วแต่นี่ 7%จากค่าการตลาดที่เราพูดถึงเมื่อครู่เพราะฉะนั้นราคาน้ำมันแต่ละประเภทแต่ละประเทศที่มันแตกต่างกันมีปัจจัยจากอะไรบ้างคะหัวหน้า
แวต 7% ของการตลาด ค่าการตลาดอีก ครับ แต่ละประเภทใช่ไหมครับ
แต่ละประเทศ บางทีเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมน้ำมันมาเลถูกกว่าบ้านเรา
อ๋อใช่ใช่อันนี้ราคาการบริหาร
อา
แต่ละประเทศนะครับมีความแตกต่างหนึ่ง
อ๋อ
มาตรการทางภาษี
ไม่เหมือนกันค่ะ
ไม่เหมือนกันนะครับระบบการเก็บเงินเข้ากองทุนหรือเงินอุดหนุนนะครับบางประเทศอาจจะไม่มี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ต้นทุนน้ำมันเนี่ยโอเคแหละมันแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศก็มีการอุดหนุนแต่บางประเทศก็ไม่มีอย่างของประเทศไทยก็เรามีการอุดหนุน
อืม อาใช่ๆ
ราคา นะครับปัจจุบันราคาถ้าไม่เอาเงินมาอุดหนุนนะราคา น้ำมันไม่ได้อยู่ณจุดนี้นะครับต้องสูงกว่านี้แน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อีกสาเหตุหนึ่งนะฮะที่เป็นสาเหตุของค่าน้ำมันที่เราคิดว่าแพงขึ้นมาปัจจุบันเนี่ย
อะฮะ
เรื่องของค่าเงินบาทครับ
ค่าเงินบาทอ่อนลง
อ่อนลงมาก
ค่ะ
อย่าลืมว่าเวลาเราไปซื้อ
เราซื้อเป็นดอลลาร์
น้ำมันดิบเป็นดอลลาร์
อ๋อค่ะ
พอค่าเงินบาทอ่อนเนี่ยเราต้องใช้เงินบาทมากขึ้นในการซื้อน้ำมันดิบ
อ๋อเออมันเข้ามาเกี่ยวข้องกัน น้ำมันดิบ
จำนวนเท่าเดิม
อืม ค่ะ
ถูกไหมฮะเลยเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ราคามันสูงขึ้นปัจจุบัน
ค่ะเหลือ1นาทีสุดท้ายหัวหน้าดิฉันขอทิ้งท้ายไว้กับคำถามนี้เลยมีโอกาสเป็นไปได้ไหมคะว่าประเทศไทยเราจะมีภาวะการขาดแคลนน้ำมันเหมือนกับลาวหรือว่าศรีลังกา
นะครับ ถามว่าเป็นไปได้ไหม
ที่เขา เป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้ครับถ้านะครับถ้า
ค่ะ
พี่น้องประชาชนเรา ไม่ตระหนักหรือไม่ร่วมกันนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เรานำมาเป็นโอกาสในเรื่องของการรณรงค์ เรื่องของการประหยัด
ประหยัดพลังงาน
พลังงานฮะ
ค่ะ
ทำให้เห็นว่าเนี่ยมันมีโอกาสที่จะหมดนะครับพลังงานฟอสซิล มีโอกาสที่จะหมด เน้นกลับมาใช้พลังงานทดแทนนะครับก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่เราจะมารณรงค์นะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วอย่าลืมว่า อย่ามองแค่ว่าประเทศไทยราคาน้ำมันแพงและมีเพื่อนบ้านถูกกว่าเราแค่
ค่ะ
2-3 ประเทศเองครับในทวีป
อา
อาเซียนเนี่ยในกลุ่มอาเซียนเนี่ย
ในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยแหละ
ภูมิภาคอาเซียนเนี่ยฮะ
ค่ะ
ถูกกว่าเราแค่ 2-3 ประเทศเองฮะที่เหลือนี่แพงกว่าเราหมดเลย
แรงหมดอาค่ะ
ฉะนั้นมันอยู่ที่ความแตกต่างของการของโครงสร้างด้วยการบริหารด้วย
การบริหารจัดการโครงสร้างมาตรการด้านภาษีอะไรต่อมีอะไรที่หัวหน้าบอกมาทั้งหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะคุณผู้ฟังคะเวลาของคุยสบายได้ประเด็นวันนี้หมดลงแล้วนะคะต้องขอบพระคุณค่ะท่านหัวหน้าธนาศักดิ์สะทองพลังงานจังหวัดตรังที่ให้เกียรติกับทางสวท.ตรังของเราและขอบพระคุณคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ